มื้อนี้ออกไปเฮ็ดธุระข้างนอกก็เลยได้ฝากท้องไว้กับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์เด้อค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ
อิ่มไม่อั้นค่ะทุกคนกินกันแบบจุกๆไปเลยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เติมได้ตลอดแล้วก็กินได้ตลอดก็คือน่องไก่แล้วก็ก้อนเลือดค่ะอ้อแล้วก็มีผักนำเด้อค่ะทุกคนค่ะกินได้ไม่อั้นเลยจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี๊ยวค่ะตักไปเท่าใดก็กินไปเลยค่ะแต่ก่อนมันก็เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูคือกันมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาได้มาซิมฝีมือร้านอื่นบ้างเนาะค่ะเนาะผักของทางร้านที่ให้กินแบบบ่อั้นเลยก็มีถั่วงอกโหระพาแล้วก็มะระจ้าเดี๋ยวก็เอาผักไปแบบล้นๆจานกันเลยค่ะผักนี่ก็สำหรับกินสองคนนะคะถามว่าเหลือบ่บ่เหลือเลยค่ะทุกคนค่ะแต่ก่อนแม่เป็นคนหนึ่งนะคะที่บ่กินมะระแต่ว่าตอนนี้ก็อื้อหือของชอบเลยจ้าตอนนี้เฮาก็ตักของมาเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วค่ะรอตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะที่บ่ทันมาดูค่ะเป็นจังไดค่ะน่ากินบ่จ้าทุกคนค่ะร้านที่แม่มากินมื้อนี้ก็เป็นร้านข้างทางเนาะค่ะบรรยากาศก็ดีดีแม่เป็นคนกินง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆบ่ได้ติดหรูอิหยังเลยค่ะแม่อยากจะบอกว่าแม่เป็นคนบ้านๆบ่ติดหรูบ่มีอีโก้สูงจ้ามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็คิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนค่ะเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่หลังโรงเรียนมัธยมที่แหม่มเคยเรียนค่ะถึงจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางแต่ว่ารสชาตินี่อื้อหือบ่ธรรมดาเลยค่ะแหม่มกับเดลตกลงกันอยู่ตั้งนานเนาะค่ะว่าสิไปกินอีหยังกันดีเที่ยงนี้สรุปก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ขับรถวนอยู่ตั้งสองสามรอบคิดแล้วคิดอีกว่าสิกินอีหยังดีมื้อนี้ก็มากันสองคนนะคะคุณแม่ก็เฝ้าบ้านค่ะคนนี้ก็คือโมเดลลูกของแหม่มเองค่ะตอนนี้เขาก็ใหญ่จนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วหลายๆคนก็อาจสิรู้จักแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแหม่มเอาลงในคลิปบ่อยๆจ้าตอนสมัยที่แหม่มไปเกาหลีเขาก็ยังตัวน้อยๆสูงแค่หน้าอกแหม่มเองแต่ว่าตอนนี้ตีพ่อกลับจากเกาหลีแล้วแหม่มน่ะเป็นคนสูงแค่หน้าอกเขาเขาสูงจนท่วมหัวแหม่มแล้วจ้าเด็กน้อยสมัยนี้ก็ใหญ่คักไว้เนาะค่ะทุกคนว่าบ่เผลอแป๊บเดียวเขาก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวเบิดแล้วส่วนเฮาตีก็เฒ่าลงเฒ่าลงค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่มื้อนี้แม่ก็สั่งเป็นเส้นบะหมี่เด้อค่ะนี่เป็นจังไดคะทุกคนค่ะน่ากินบ่เหมือนแม่ค้าสิรู้ใจแหม่มเลยค่ะเพราะว่าเส้นบะหมี่ที่ลวกมาน่ะพอดีพอดีเลยค่ะส่วนของเดลเป็นเส้นมาม่านี่ตอนนี้เดลก็ปรุงเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ากำลังคนผักทุกอย่างใส่ไปในถ้วยมาม่าค่ะทุกคนนางเป็นคนมักกินผักค่ะส่วนแหม่มมันติกินได้จ้าแต่ว่าบ่ได้กินหลายขนาดนี้โหระพาที่ทุกคนกินนี่แหม่มก็บ่กินเด้อค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าแหม่มบ่มักกลิ่นของโหระพาจ้าก็อย่างที่แหม่มเคยบอกกันล่ะค่ะแหม่มเป็นคนที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือบ่ค่อยกินอีหยังที่ชาวบ้านเขากินกันนี่แหละค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็สิมีเกี๊ยวให้เฮานำเด้อค่ะหลังจากเบิ่งเดลปรุงแล้วก็มาปรุงถ้วยของแหม่มเนาะค่ะใส่มะระลงไปแค่นี้พอค่ะแล้วก็ตามด้วยถั่วงอกนิดหน่อยตามด้วยน้ำตาลลงไปสองช้อนเลยค่ะแหม่มเป็นคนติดหวานค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ตามด้วยพริกไปจักนิดนึงค่ะเพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้จ้าน้ำส้มช้อนน้อยนี่ก็ใส่ไปจักสามช้อนกำลังพอดีค่ะก็บ่เปรี้ยวจนเกินไปค่ะทุกคนค่ะแหม่มก็บ่กินเปรี้ยวอีกนั่นล่ะเว้ามาแล้วก็จะแม่นกินยากเนาะค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะ อีก ค่ะ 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 จ้า เบิ่งสืบ ค่ะ ดี ค่ะ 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 ดี ค่ะ แล้ว ค่ะ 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 จ้า อืม นี่ จ้า นี่ ค่ะ ค่ะเนาะ ตาม ขา จ้า ค่ะ โอ๊ย
<laughs> เสร็จแล้วก็ใส่เกี๊ยวตามลงไปเลยจ้าเป็นจังไดคะโอ้น่ากินหลังจากปรุงเครื่องเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยข้อไก่ลงไปจุกๆแบบนี้เลยค่ะใส่ข้อไก่ลงไปแล้วก็ตามด้วยก้อนเลือดโอ้กินได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคนแม่ค้าร้านนี้ก็น่ารักมากเลยบอกว่าถ้าบ่พอก็ไปตักมาอีกเด้อจ้ารู้สึกว่าเกรงใจสุดๆเอาแค่นี้ก็พอค่ะคุณแม่ค้าค่ะใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเหลืออีกอย่างนึงที่บ่ทันใส่ก็คือน้ำปลาค่ะต้องซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่ารสชาติสิเป็นจังไดสิจืดหรือสิเค็มแต่ว่าส่วนตัวแล้วแม่เป็นคนกินเค็มนิดนึงค่ะทุกคนค่ะรสชาติของน้ำซุปก็โอเคเลยค่ะถึงว่าอยู่ลูกค้าเพิ่นหลายหลายซิมเบิ่งแล้วก็รู้สึกจืดนิดนึงค่ะใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยก่อนโอ้ยบ่น้อยละหลายเติบก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ให้คะแนนเต็มสิบไม่หักเลยค่ะทุกคนแม่ค้าก็เป็นกันเองน่ารักมากๆ
หลัง ค่ะ อืม ค่ะ ขา ค่ะ แต่ว่า หลาย อืม
นี่แหละค่ะการเป็นแม่ค้าถ้ามีอัธยาศัยดีลูกค้าก็อยากเข้าร้านหลายๆจ้ามาจนฮอดท้ายคลิปแล้วขออนุญาตไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ
จ้า ขอบ
ไว้พ้อกัน อี พี หน้าสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ